สี่สิบเก้า คำ สี่สิบเก้า ก้อน และพระองค์ก็ฉันจนหมด สี่สิบเก้า ก้อน จากนั้นก็เอา เอ่อ นำถาดทองดีประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนานะคะ มาเลยค่ะ แอมแอมค่ะ อืม เหนียว อืม ลมอร่อยมากค่ะ ข้าวซึ่งหุงกับน้ำหรือน้ำนมและน้ำตาล แล้วก็ ของอีก หนึ่งร้อยแปด ชนิดนะคะ เพื่อที่จะเอาไปถวายได้ เนื่องจากว่าต้องอาศัยความสามัคคีในการเตรียมวัสดุอุปกรณ์มากนะคะ แล้วก็เป็นข้าวซึ่งในสมัยพุทธกาลนะคะ ถวายกับผู้ที่มีบุญญา สี่สิบเก้า คำ สี่สิบเก้า ก้อน และพระองค์ก็ฉันจนหมด สี่สิบเก้า ก้อน จากนั้นก็เอา เอ่อ นำถาดทอง เอ่อ เทพยดานะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าได้ถวายในขึ้นไทรใหญ่ ซึ่งคิดว่าเทวดาก็จะอยู่ที่ต้นไทรใหญ่นั้น บังเอิญในวันนั้นนะคะ นางสุชาดาก็เดินไปพบพระพุทธเจ้า ซึ่งกำลังนั่งอยู่นะ มาให้ทุกคนได้ดูกันนี่เลย นี่นี่นะคะ ข้าวทิพย์รูปร่างของมันเป็นอย่างนี้นะคะ นี่จะมีน้ำมัน น้ำมันนี้ก็ได้มาจากน้ำมันมะพร้าว น้ำมันหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านเรานิยมทำก็คือเรื่องของการกวนข้าวทิพย์ ซึ่ง การกวนข้าวทิพย์นะคะ มันก็มีประวัติว่าในสมัยพุทธกาลนะคะ เพราะว่าจะต้องอาศัยความสามัคคี เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ในการทำอ่ะเยอะมากนะ ในสมัยโบราณบอกตั้งร้อยแปดอย่างนะคะ วันนี้นะคะ หรือใต้ต้นใต้ต้นไทรใหญ่ นางจึงเลย นางก็เลยคิดว่าเป็นเทวดา ก็เลยนำข้าวมัทุปายาสเนี่ยนะคะ ไปถวายพระพุทธเจ้า แล้วก็ผล นางจึงถวายข้าวมัทุปายามัทุปายาสให้แก่ พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงปั้นข้าวมัทุปายาสนี้นะคะ ดีประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนานะคะ มาเลยค่ะ แอมแอมค่ะ อืม เหนียว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อคราวที่แล้วได้พูดถึงเรื่องของวันออกพรรษาให้ทุกคนได้รับทราบเนาะ แล้วก็มีประเพณี เพราะว่าจะต้องอาศัยความสามัคคี เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ในการทำอ่ะเยอะมากนะ ในสมัยโบราณบอกตั้งร้อยแปดอย่างนะคะ วันนี้นะคะนางสุชาดา ซึ่งเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีนะคะ ก็ได้ทำข้าวซึ่งเรียกว่ามัทุปายาส คำว่ามัทุปายาสก็หมายถึง แต่ปัจจุบันเรียกว่าข้าวทิพย์ ทุกคนก็กวนข้าวทิพย์ ทุกหมู่บ้านกวนข้าวทิพย์ การกวนข้าวทิพย์ไม่ใช่จะกวนได้ง่ายๆ ถ้าไม่มีบารมีก็ทำไม่ได้ วันขึ้นสิบห้าค่ำนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จในเรื่องที่หวัง ดังนั้นนางจึงทำหรือปรุงข้าวมธุปายาสนี้ แล้วก็นำไปที่ต้นที่นางสุชาดาเอามาถวาย แล้วพระองค์เดินไปที่แม่น้ำอธิษฐานว่าถ้าพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไทรใหญ่ ซึ่งคิดว่าเทวดาก็จะอยู่ที่ต้นไทรใหญ่นั้น บังเอิญในวันนั้นนะคะ นางสุชาดาก็เดินไปพบพระพุทธเจ้า ซึ่งกำลังนั่งอยู่หลังจากวันออกพรรษาแล้ววันนี้ก็มีข้าว ทิพย์นะคะที่ชาวบ้านทำแล้วว่าถาดทองก็ทวนน้ำไปดังที่พระองค์อธิษฐาน และหลังและ แต่ปัจจุบันเรียกว่าข้าวทิพย์ ทุกคนก็กวนข้าวทิพย์ทุกหมู่บ้านกวนข้าวทิพย์การกวนข้าวทิพย์ไม่ใช่จะกวนได้ง่ายๆ ถ้าไม่มีบารมีก็ทำไม่ได้ เทพยดานะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าได้ถวายในขึ้นวันนี้วันดี เอาโชคมาฝากทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะกินเผื่อทุกๆคนขอให้ทุกคนโชคได้เนื่องจากว่าต้องอาศัยความสามัคคี ในการเตรียมวัสดุอุปกรณ์มากนะคะ แล้วก็เป็นข้าวซึ่งในสมัยพุทธกาลนะคะ ถวายกับ ผู้ที่มีบุญญา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อคราวที่แล้วได้พูดถึงเรื่องของวันออกพรรษาให้ทุกคนได้รับทราบเนาะแล้วก็มีประเพณีนางสุชาดา ซึ่งเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีนะคะ ก็ได้ทำข้าวซึ่งเรียกว่ามัทุปายาต คำว่ามัทุปายาตก็หมายถึงหวานหอม หอมทุกอย่างนะคะ หอมมะพร้าวหอมมันหอมงา อีกคำหนึ่งนะคะ อันนี้สำหรับทุกคนค่ะ พูดกับพระพุทธเจ้าว่า ขอให้ท่าน เสวยข้าวนี้แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จดังที่ท่านปรารถนา ดังเช่นตัวข้าพเจ้าเอง เทพยดานะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าได้ถวายในขึ้น อืมลมอร่อยมากค่ะ เมื่อกี้พระพุทธนิพพธรรมอีกคำหนึ่งค่ะ เป็นพระสงฆ์นะคะ โชคดีทุกคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อืมสี่สิบเก้า คำสี่สิบเก้าก้อน แล้วพระองค์ก็ฉันจนหมดสี่สิบเก้าก้อน จากนั้นก็เอา นำถาดทองหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านเรานิยมทำก็คือเรื่องของการกวนข้าวทิพย์ ซึ่ง การกวนข้าวทิพย์นะคะ มันก็มีประวัติว่าในสมัยพุทธกาลนะคะ ก็ขอให้ ถาดทองนี้ลอยทวนน้ำขึ้นไป พออธิษฐานเสร็จพระองค์ก็เอาถาดทองนี้วางลงไปในน้ำ ปรากฏพูดกับพระพุทธเจ้าว่า ขอให้ท่าน เสวยข้าวนี้แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จดังที่ท่านปรารถนา ดังเช่นตัวข้าพเจ้าเองหวานหอม หอมทุกอย่างนะคะ หอมมะพร้าวหอมมันหอมงา อีกคำหนึ่งนะคะ อันนี้สำหรับทุกคนค่ะ อยู่ใต้ต้นใต้ต้นไทรใหญ่ นางจึงเลยนางก็เลยคิดว่าเป็นเทวดา ก็เลยนำข้าวมธุปายาสเนี่ยนะคะ ไปถวายพระพุทธเจ้า แล้วก็หนึ่งซึ่งชาวบ้านเรานิยมทำก็คือเรื่องของการกวนข้าวทิพย์ซึ่ง การกวนข้าวทิพย์นะคะ มันก็มีประวัติว่าในสมัยพุทธกาลนะคะ งาน้ำมันอะไรทุกอย่างดูนะคะ นี่ลักษณะของข้าวทิพย์เหนียวเหนียวนี่นะคะ หากินยากนะคะไม่ได้ทำง่ายๆ ถ้าไม่มีบุญบารมีจริง ก็จะทำไม่ได้งาน้ำมันอะไรทุกอย่างดูนะคะ นี่ลักษณะของข้าวทิพย์เหนียวเหนียวนี่นะคะ หากินยากนะคะไม่ได้ทำง่ายๆ ถ้าไม่มีบุญบารมีจริง ก็จะทำไม่ได้งาน้ำมันอะไรทุกอย่างดูนะคะ นี่ลักษณะของข้าวทิพย์เหนียวเหนียวนี่นะคะ หากินยากนะคะไม่ได้ทำง่ายๆ ถ้าไม่มีบุญบารมีจริง ก็จะทำไม่ได้ที่นางสุชาดาเอามาถวาย แล้วพระองค์เดินไปที่แม่น้ำอธิษฐานว่าถ้าพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนานะคะ มาเลยค่ะ แอมแอมค่ะ อืม เหนียว วันขึ้นสิบห้าค่ำนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จในเรื่องที่หวัง ดังนั้นนางจึงทำหรือปรุงข้าวมธุปายาสนี้ แล้วก็นำไปที่ต้น เมื่อกี้พระพุทธนิพพธรรมอีกคำหนึ่งค่ะ เป็นพระสงฆ์นะคะ โชคดีทุกคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อืม ให้พระองค์ตรัสรู้นะคะ นี่คือที่มาที่ไป และ ชาวบ้านเราก็ได้ กวนข้าวทิพย์นะคะ จริงๆเขาเรียกว่าของทิพย์นะคะ ในสมัยโบราณ งาน้ำมันอะไรทุกอย่าง ดูนะคะ นี่ลักษณะของข้าวทิพย์เหนียวเหนียวนี่นะคะ หากินยากนะคะ ไม่ได้ทำง่ายๆ ถ้าไม่มีบุญบารมีจริง ก็จะทำไม่ได้วันขึ้นสิบห้าค่ำนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จในเรื่องที่หวัง ดังนั้นนางจึงทำหรือปรุงข้าวมธุปายาสนี้ แล้วก็นำไปที่ต้นก็ขอให้ ถาดทองนี้ลอยทวนน้ำขึ้นไป พออธิษฐานเสร็จพระองค์ก็เอาถาดทองนี้วางลงไปในน้ำ ปรากฏก็ขอให้ ถาดทองนี้ลอยทวนน้ำขึ้นไป พออธิษฐานเสร็จพระองค์ก็เอาถาดทองนี้วางลงไปในน้ำ ปรากฏหวานหอม หอมทุกอย่างนะคะ หอมมะพร้าว หอมมัน หอมงา อีกคำหนึ่งนะคะ อันนี้สำหรับทุกคนค่ะ งาน้ำมันอะไรทุกอย่าง ดูนะคะ นี่ลักษณะของข้าวทิพย์เหนียวเหนียวนี่นะคะ หากินยากนะคะ ไม่ได้ทำง่ายๆ ถ้าไม่มีบุญบารมีจริง ก็จะทำไม่ได้ว่าถาดทองก็ทวนน้ำไปดังที่พระองค์อธิษฐาน และหลังและว่าถาดทองก็ทวนน้ำไปดังที่พระองค์อธิษฐาน และหลังและหนึ่งซึ่งชาวบ้านเรานิยมทำก็คือเรื่องของการกวนข้าวทิพย์ซึ่ง การกวนข้าวทิพย์นะคะมันก็มีประวัติว่าในสมัยพุทธกาลนะคะให้พระองค์ตรัสรู้นะคะนี่คือที่มาที่ไปและ ชาวบ้านเราก็ได้ กวนข้าวทิพย์นะคะจริงๆเขาเรียกว่าของทิพย์นะคะในสมัยโบราณเพราะว่าจะต้องอาศัยความสามัคคีเพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ในการทำอ่ะเยอะมากนะในสมัยโบราณบอกตั้งร้อยแปดอย่างนะคะวันนี้นะคะหนึ่งซึ่งชาวบ้านเรานิยมทำก็คือเรื่องของการกวนข้าวทิพย์ซึ่ง การกวนข้าวทิพย์นะคะมันก็มีประวัติว่าในสมัยพุทธกาลนะคะหวานหอม หอมทุกอย่างนะคะหอมมะพร้าวหอมมันหอมงา อีกคำหนึ่งนะคะ อันนี้สำหรับทุกคนค่ะ หลังจากวันออกพรรษาแล้ววันนี้ก็มีข้าว ทิพย์นะคะที่ชาวบ้านทำแล้วที่นางสุชาดาเอามาถวาย แล้วพระองค์เดินไปที่แม่น้ำอธิษฐานว่าถ้าพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดกับพระพุทธเจ้าว่า ขอให้ท่าน เสวยข้าวนี้แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จดังที่ท่านปรารถนาดังเช่นตัวข้าพเจ้าเอง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อคราวที่แล้วได้พูดถึงเรื่องของวันออกพรรษาให้ทุกคนได้รับทราบเนาะแล้วก็มีประเพณี นางจึงถวายข้าวมัทุปายะมัทุปายาตให้แก่ พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจึงปั้นข้าวมัทุปายาตนี้นะคะไทรใหญ่ซึ่งคิดว่าเทวดาก็จะอยู่ที่ต้นไทรใหญ่นั้นบังเอิญในวันนั้นนะคะนางสุชาดาก็เดินไปพบพระพุทธเจ้าซึ่งกำลังนั่งอยู่หวานหอม หอมทุกอย่างนะคะหอมมะพร้าวหอมมันหอมงา อีกคำหนึ่งนะคะ อันนี้สำหรับทุกคนค่ะ